ครีเอเตอร์
สบายดีสบายดีทุกๆคนเด้อในยามเช้าทุกคน ตอนเช้ามื้อนี้ตอนหกโมงเด้ ตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นซ้ำเนาะตอนนี้ พวกเราก็ได้พากันลุกแต่เช้าทุกคนมาเตรียมตัวเนาะเพราะว่ามื้อนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งน้องปลื้มก็อันก็หาก็เคยไปเนาะ หาก็เคยไปครั้งทำอิฐก็คือมื้อนี้แหละสิเดินทางไปจังหวัดบึงกาฬทุกคน ก็คือไปกับทาง อ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นพาไปทุกคน เป็นมื้อสุดท้ายที่เราเดินทางไปแล้วเราก็จะตีกลับลาวเลยทุกคน เพิ่นอัน หลายคนก็สิถามว่าน้องปลื้มตั้งมาเที่ยวเลยบ่เนาะก็บ่แม่นเพราะว่าอันทางอ้ายของน้องปลื้มเพิ่นมีธุระอยู่แถบนี้ทุกคน เพิ่นก็เลยไปแวะรับอันน่ะ แม่แล้วก็คุณป้าเนาะกับน้องปลื้มนี่ มาเลยก็พอดีว่าต่างได้มาเที่ยว เพราะว่าโดนๆเนาะเพิ่นจึงจะได้มาทางนี้นะทุกคน เพิ่นสิได้กลับมาอีกก็จักสิแม่นพู้นพู้นบ่จักสงกรานต์พู้นบ่จักทุกคน ก็เลยว่าได้พามาเลยเนาะน้องปลื้มก็เลยได้โอกาสมา เมื่อก่อนอยู่บ้านเฮ็ดเวียกใส่ฝุ่นปลูกผักอยู่บ่มื้อนี้ผัด แวบมาฮอดพี้แหละมาฮอดฝั่งไทยแล้วทุกคน <laughs> ตอนนี้เราก็ยังรอท่าเช็กเอาต์เนาะทุกคนเนาะแล้วเราก็สิเดินทางต่อเลย เนาะเดี๋ยวสิเป็นจั่งใดในการเดินทางทุกคนน้องปลื้มก็จะถ่าย วิวเดินทางไปให้ทุกคนเบิ่งพร้อมเล็กๆน้อยๆเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราก็เจอกันอยู่ที่จุดหมายปลายทางอีกรอบหนึ่งทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่เด้อ อัน เสียงรถดังทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เด้อทุกคน เดี๋ยวจะออกเดินทางแล้วบ๊ายบาย
ครีเอเตอร์
กำลังเดินทางออกจากมุกดาหาร จุดหมายปลายทางแม่นจังหวัดบึงกาฬ ตอนนี้ยังเช้าอยู่เนาะตะเว็นบ่ทันได้ขึ้น
นี่หกโมง
อ้าว
อืมไกลหน่อยหนึ่ง หกโมงครึ่ง
ดี ได้ถามน้อง
เว้าบ่เป็นนะเขาเว้าจั่งใดเว้าเป็น
มีหยังถัดพนม ตายตายตาย
เว้าเป็นแต่ไทใต้
บ่ได้ลูกบ่ได้ลูก
บ่แม่นนะพระธาตุหยังอันนี้
แม่น่ะไทยพนม
บ่แม่นเรนู
พระธาตุเรณูนคร
เรนูนคร
ไม่ใช่ เธอก็มองเป็นเรนูหมด แต่มุกนคร
เออ
อ่ะได้ได้จังเลย เอาสั้นๆส่งมาให้เนี่ยอันนี้สั้นๆสั้นๆสิติดต่อใส่กันมา
น้อยหนึ่ง
ปึ้มอยู่บ่ได้ป่าย
อืมสะพานมิตรภาพสาม
ไปทางแขกได้นะ
ไปเมือเลย
คันไปทางแขกอะออกด่านนี้ดีกว่าแต่ออกมุกดาหารแล้วเขา นครพนมออกนครพนมเข้ามุกดาหารนี่ใกล้กว่า หนทางดีพ่อ
<laughs> อาแขกค่อนข้างบ่ดีกว่า
อืมพอดี
เอาธรรมชาติธรรมชาติ
ขนาดรักษาไม่แท้ยังมีอะเนาะ
ธรรมชาติป่าไม้ ต้นไม้ใบเขียว
โอ้ยสวรรค์แท้ๆกับมีกันแล้วนะสวรรค์
มีบ่อนอันนั้นเด้บ่อนกกไม้ใหญ่น่ะงาม โป้สิ่งขนาด ใกล้สิฮอดจุดหมายแล้วเด้อ
เบิ่งได้เนาะ
เพิ่นสิว่าเพิ่นสิว่าข่อยบ่เคยบ่กล้าเว้าห้วย
บึงโขงภูลังกาเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
มึงของลง
เออ อ่านบ่ผิด อ่านบ่เบิด sorry
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ใกล้จะฮอดวัด
ไก่ก็
ทำนะครับภูลังกา
โอ้ถ้ำภูลังกาแล้วเด้อ ป้าโต บุญฮอดยอดเถิงเด้อมื้อนี้เด้อ
ใช้เวลายาวนาน
เนาะเพื่อสิเดินทางมาฮอดเพิ่นนี่ก็ใช้เวลาหลายพอสมควร
เพื่อจะมาฮอดพี่เนาะ
อุ๊ยน่ารัก <laughs> ไอ้หง
เฮ้ยว่ามันหนัก
บุญมีได้ยังมาฮอดพี่
เอาผักไป
อ๋อผาป่าสวนยางนี่ก็งามๆเนาะ ว้าว
ฮอดบ่อนที่มักในผู้นี่ค่อยมัก
อ๋อ โต เหลืออีกสี่กิโลเมตร
ชะลอชะลอ
บ่ทันแล้ว <laughs> อ๋อตอกๆอยู่นี่ก็มี ป๊าดโต มาเห็นภูใกล้ๆแล้วเด้อบัดนี้งามๆ ว้าว ภูระหว่างทางกะกำลังสิฮอดถ้ำ
เป็นหินคักเลย
เดินทางตลอดปลอดภัยเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนเด้
เลี้ยวขวา
กลับ
อสาธุสาธุสาธุ
กลับเมื่อมีแต่สิ่งดีๆเนาะ
มาฮอดแล้วทุกคน ลงมานี่นะรู้สึกว่า อากาศเย็นเย็นทุกคน มีแดดอยู่แต่ว่าเย็นเนาะ เรามาใกล้ หน้าผาเลยทุกคนที่ว่า เราเห็นอยู่นอกนะ มื้อนี้นักท่องเที่ยวเพิ่นบ่หลายเนาะ อ้านี่ทุกคน สิพามาเบิ่ง น้องปลื้มเห็นพระองค์หนึ่งทุกคน ฮอดจุดหมายปลายทางแล้วเด้อ บุญฮอดยอดถึง สาธุลูกหลานได้มานี่
อันนี้นี่ เออเพิ่นบอกเลยอย่าไปต้องเพิ่น
นิสัย อย่าสอบเพิ่นเด้อ
อืมอย่าไปต้องเพิ่นเด้อ
ยาเพิ่น
เพิ่นบอกให้
สบายดีทุกคน ตอนนี้แม่น น้องปลื้มและครอบครัวเนาะได้มาถึงจุดหมายแล้ว เนาะ จุดหมายของเราก็คือ วัดไชยมงคลภูลังกาอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬเนาะทุกคน เราเดินทางมาก็ใช้เวลาหลายพอสมควรทุกคน เดินทางมา ประมาณ ฮอดเกือบสามชั่วโมงเนาะทุกคน เกือบสามชั่วโมงต้นๆได้มาฮอดแล้วเนาะบุญฮอดยอดถึงได้มากราบไหว้ พระองค์เพิ่นเนาะทุกคน เดี๋ยวก็สิพาทุกคนเข้าไปทางในเลยเด้อเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ทางใน ที่ว่าเราถ่ายเข้ามาเมื่อกี้นี่ก็จะได้เห็นอยู่หน้าผา วัดของเพิ่นก็อยู่ ลุ่มหน้าผาเลยทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นหน้าผาภูที่ว่าสูงชันเลยทุกคน น้องปลื้มก็หาก็มาครั้งแรกคือกัน ครั้งแรกที่เคยได้มาที่นี่ทุกคน สาธุบุญฮอดยอดถึง ไปทุกคนเดี๋ยวเข้าไปทางในนำกันเด้อ อากาศแบบเย็นจอยวอยอยู่ เดี๋ยวไปกราบไหว้เพิ่นก่อนเนาะทุกคนเนาะ ทางในก็จะเป็น เงียบเงียบเย็นเย็น จะเป็น รูปพระ เพิ่นสลักพระไว้ เราก็สิย่างเข้าไปทางในทุกคน สิถอดเกิบไว้ก่อน จะเป็นทางเข้า ถอดเกิบไว้อยู่นี่ อันนี้จะเป็น ท้าว เวสสุวรรณทุกคน ไปเดี๋ยวเราย่างเข้าไปทางใน เราจะย่างเข้าไปทางด้านในลึกเข้าไปนะทุกคน นี่แม่นเราจะมาบูชา ธูปเทียนก่อนเด้อ
ร้อยเก้าเก้า
<laughs>
ก็กู
คู่คู่
เด้อจะได้คุยครั้งก่อนไม่ได้คุยไง
นี่แหละ คนที่จะได้สร้างพระร่วมกับพระอาจารย์นะมาเลย
ได้มาร่วมกันสร้างพระแหมดีใจจังเลยวันนี้ได้คุยครั้งก่อนคนเยอะ ไม่ได้คุยแค่พรมน้ำมนต์ไงนิดหน่อย
ยัง อ๋อ
ตอนนี้นะแม่น้องปลื้มจะได้ขึ้นไปกราบไหว้ปู่ดำกับอัน ย่าทองคำเด้อทุกคนซึ่งจะเป็นพญานาคอยู่ด้านเทิงเนาะ แต่แบบเข้ามานี่มันเย็นเย็นเย็นแบบจิตใจมันก็สั่นน่ะนะทุกคนเราก็หากะมาครั้งแรกครั้งทำอิฐนะ
ครับ ไหว้พระไม่ได้แล้วได้ ไหว้สลามุมเนี้ย
เอาไปถ่ายกับพานพอเขาวางปัดเขาวางพานเขาก็ไปถ่าย
ทำหน้าดีๆเออ
ไหว้เพิ่นอยู่เทิง
เดินหน้าพาดีๆ
ถวาย
ถ่ายให้ด้วยนะ
เดี๋ยว
ถ่ายให้ด้วยนะเฮียนะ
ตายแล้ว เขาก็จะมีจุดธูปก่อน
โทรศัพท์ปึ้มว่าให้
อืม
เฮียส่งให้ด้วย อันนะเฮียเฮียตอนไปบูชากระถ่ายได้ยังวะ
อืม
เฮีย
เราไหว้ปู่แล้วก็สิไปไหว้ ไหว้ย่า มานำกันทุกคน
เอออยากลอง
ตัวต้นโพใหญ่ ต้นโพ
เดี๋ยวจุดอะไรปะ จุดอะไรก็เลยก็ได้นะ
เออเรียนทางคอนี่ก็ได้ไหม
แม่นั่งนี้ก็ได้จะได้ไม่เมื่อย
ยูทูบได้
ให้จุดให้ก่อน
อืม
ได้ได้จุดกัน
เจ้าของที่บ้านเขาจะให้เจ้าไป
ขับไปได้ไหม ผมคนบ่หลาย
แนวนี้อะครับ
สาธุเด้อบุญกับบุญชูพระอา
บ่ได้บ่
จุด
มาหอดจอดถึง ขอให้ครอบครัวพวกข้ามีแต่ความสุขกายสุขใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอันตรายต่างๆตลอดฮอดลูกเต้าผู้ขา ขอให้ครอบครัวผู้ขามีแต่สุขกายสุขใจเด้อมีแต่สุขใจละ ทำงานในชีวิต คือ เกิดชาติหน้าขอให้ได้พบพ่อกันอีก กับ
หนึ่งสอง เออ
มาไม่จะไหว มานั่งบ้า
บ่ครอบครัวอีว่าไว้ที่มี
ไว้ไว้
เราบูชาแล้วก็กราบไหว้ปู่กับย่าแล้วเนาะ แล้วเราก็สิลงไปทางด้านล่างทุกคนทางด้านลุ่ม เพื่อไปหาหลวงพ่อเพิ่นเนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็ลงไป
มันเพิ่งไปถ่ายเอาตอนลง
ระวังระวัง เหนื่อยไหมเนี่ย เดินได้ไหม
ตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องสังฆทาน พร้อมทั้งบริวาร ทั้ง